นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
นักเรียนทุกคนนั่งลง
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณครูจะแจกการบ้านให้แต่ละคนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเด็กหญิงเอ๋ก่อนนะ
คุณค่ะคุณครู
เอาส่งต่อไปคุณ
ครับ
อยากได้
บ้านใครใช้เครื่องจักรการเกษตรบ้างเริ่มต้นเด็กชายเอก่อน
ครับบ้านผมครับพ่อผมใช้รถแทรกเตอร์คูโบต้าครับผมขนาด50แรงม้าครับรุ่นนี้พ่อผมอ่ะกินทั่วหมู่บ้านไม่มีใครเทียบกับพ่อผมได้เลย นะครับ พ่อผมอ่ะรับทั่วหมู่บ้านงานไถงานปั่นกินหมด
มีใครอีกไหมยกมือขึ้น
บ้านหนูพ่อหนูใช้รถดูดค่ะรถเกี่ยวข้าวค่ะคันใหญ่ๆอะค่ะไปที่ไหนก็มีแต่คนเรียกใช้บริการค่ะตอนนี้นะคะทั่วอำเภอสูงเม่นนะคะกินหมดเลยค่ะ
กินอะไรคะ
กินข้าวค่ะ
หลังจากรถเกี่ยวมีอะไรอีกไหม
มีค่ะที่บ้านหนูเขาใช้รถดำนาค่ะ ของอะไรอ่ะคูโบต้าใช่ไหมคะดำดีมากเลยค่ะใช้เองด้วยพอรับจ้างด้วยค่ะคุณครู
ดีมาก
เลิศ
หนูค่ะบ้านหนูใช้รถแทรกเตอร์สีส้มค่ะคูโบต้าเพิ่งไปถอยมาเลยค่ะคันแบบพอดีกระทัดรัดนะคะพ่อบอกว่าดาวต่ำมากเลยเพียงแค่ 10% แล้วก็ผ่อนสบายตั้ง10 ปี
10 ปี
ใช่ พ่อบอกว่ามันจะเป็นโปรแกรมแบบบอลลูนเบาๆอะค่ะ
บอลลูน
บอลลูนแบบเบาๆบ้านใครไม่มีปรึกษาได้นะคะที่คูโบต้าแท็กแพร่ค่ะพอเราไปออกมาใหม่เลยเขาดูแลดีมาก
ได้เดี๋ยวฉันจะบอกพ่อฉัน
โอเค
อยากได้เนี่ย
อยากได้ คุณครูคะหนูอยากไปกินไอติมที่ร้านคูโบต้าแท็กค่ะ
ก่อนไปกินไอติมอ่ะเราไปแจกกระเป๋าก่อนไหมไป
เธอเราอยากกินไอติมอ่ะ
มันจะยากอะไรน้องก้อยเราก็ไปกินไอติมสิคะ
หิวอ่ะ
ป้าเอเราไปกินไอติมกันเถอะ
ปาเราไปกินไอติมเดี๋ยวเราชวนจุ๊บแจงด้วยเนาะ
อ่ะ
ได
ไป้ชวนจุ๊บแจงกันนะ
งั้นเราเลี้ยงเองได้ไหม
หรอ
บ้านเรามีตังค์อ่ะ
พ่อเธอรวยนี่
ใช่ใช้รถไถคูโบต้า รวยอยู่ดีกินดี ใช่
บ้านเธอก็มีรถเกี่ยวคูโบต้าไม่ใช่หรอ
ใช่ บ้านเขาก็มีพ่อเขาก็รวยนะซื้อรถเกี่ยวคูโบต้าไปหาตังค์ได้ตั้งเยอะแน่
งั้นเราไปชวนแจงกันเถอะ
ไปกินไอติมกันเถอะ
โอ้ยเราขอไม่ไปได้ไหมอะเราไม่ค่อยมีเงินน่ะครอบครัวเราลำบากมากเลยอ่ะ
มันจะยากอะไร ก็ให้พ่อเธออะไปออกรถคูโบต้า
ใช่ พ่อเธอจะได้รวยเหมือนพ่อเราไง
ใช่ ซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้า
ซื้อวันนี้ผ่อนปีหน้าผ่อนสบายดาวต่ำ
สุดยอด
เขาผ่อนปีหน้า
เขาผ่อนปีหน้า
ผ่อนรายเดือนนะจ๊ะ
ใช่
ใช่ มีเงินน้อยใช่ไหม จัดให้เลยค่ะคูโบต้าแท็กผ่อนสบายดาวน้อย ปรึกษาได้
คูโบต้าแท็ก
ได้เดี๋ยวเราจะไปบอกพ่อเรา
โอเค
โอเค แต่วันนี้ เราขอเลี้ยงกันนะ
โอเคเย้
เย้
เราไปกินกัน